เอาไปดูเรื่องน้ำกันบ้างคุณผู้ชมฮะตอนนี้เนี่ยมวลน้ำที่อยู่ในพื้นที่จังหวัดนครศรีธรรมราชหลายจุดเนี่ยเริ่มลดลงแล้วแต่มวลน้ำก้อนนี้มันไหลมาที่จังหวัดสุราษฎร์ธานีครับตอนนี้ในพื้นที่จังหวัดสุราษฎร์ธานียังมีพื้นที่น้ำขังอีกทั้งหมด7อำเภอนะฮะวันนี้เนชั่นทีวีเองนะครับเป็นสะพานในการนำสิ่งของที่คุณผู้ชมได้บริจาคมาไปมอบให้กับชาวบ้านในพื้นที่อำเภอพุนพินนะฮะเอาไปทั้งหมด 1,500 ชุดเป็นคาราวานไปเลยนะครับนี่แหละฮะเนชั่นทีวีรวมน้ำใจสู้ภัยน้ำท่วม น้ำใจแฟนข่าวเนชั่นทีวีช่วยเหลือผู้ประสบภัยน้ำท่วมจังหวัดสุราษฎร์ธานีเต็มตู้แบบนี้เลยนี่แหละฮะเอาใส่ตู้ไปมอบให้นะครับเป็นถุงยังชีพ 1,500 ชุดมอบให้กับผู้ประสบภัยน้ำท่วมครับหมู่ 1 หมู่ 3 หมู่ 4 ตำบลท่าสะท้อนหมู่ 2 ตำบลกรูดหมู่ 7 บ้านคุ้งยางตำบลท่าข้ามนะครับ ประชาชนที่เขาทราบข่าวก็มารอรับถุงยังชีพนี่แหละฮะเพราะว่าหลายคนตอนนี้ลำบากนะ
ครับ
เนี่ยน้ำท่วมบ้านอาหารการกินก็ลำบากไปหมด
แล้วภาพเนี่ยก็คือแสดงให้เห็นว่าสิ่งของทุกชิ้นที่ท่านมอบให้กับ
ครับ
Nation TV ที่เป็นตัวกลางนะส่งถึงมือพี่น้องประชาชนจริงๆนะแล้วเนี่ยออกจากออฟฟิศของเราที่ย่านริมบางนานะแล้วก็ไปส่งถึงที่นั่นจริงๆ
ใช่ครับ นี่แหละฮะถึงมือเลยนะครับของคนในพื้นที่ อำเภอพุนพินจังหวัดสุราษฎร์ธานีตอนนี้เนี่ยน้ำท่วม2ระลอกเลยนะฮะพื้นที่ถูกน้ำท่วม16ตำบล70กว่าหมู่บ้านครับเพราะว่าพื้นที่ส่วนใหญ่เนี่ยเป็นที่ลุ่มพอน้ำมันเอ่อล้นมาปั๊บกว่ามันจะระบายออกไปเนี่ยมันยากต้องใช้เวลานานบางที่น้ำท่วมขังจนเริ่มเน่าแล้วก็ส่งผลต่อคนที่อยู่ในพื้นที่ลำบากไปหมด แล้วมีหลายจุดด้วยนะฮะที่พื้นที่ของชาวบ้านที่เขาอยู่เนี่ยอยู่แนวแม่น้ำตาปีนะพอน้ำมันเอ่อล้นมาปั๊บก็เข้าท่วมในหมู่บ้านโดยตรงเลยนี่และช่วงเย็นที่ผ่านมาครับคุณวิชวุฒิจินโตนะฮะผู้ว่าราชการจังหวัดสุราษฎร์ธานีก็ลงพื้นที่ไปแล้วก็ไปพูดคุยกับชาวบ้านที่ศูนย์ปฏิบัติการฉุกเฉินอบต.ท่าข้ามนะมีการพูดคุยกับทีมงานของเนชั่นทีวีและแฟนข่าวด้วยส่งสารมาขอบคุณทุกคนที่ได้ส่งมอบทั้งเงินและสิ่งของไปให้กับพื้นที่จังหวัดสุราษฎร์ธานีนะฮะไปฟังเสียงท่านผู้ว่าพูดกันครับ
ล่าสุดสถานการณ์น้ำ
ครับล่าสุดสถานการณ์นะครับจากเดิมที่จังหวัดสุราษฎร์ธานีเนี่ยมีน้ำท่วมใน 17 อำเภอนะครับณขณะนี้เนี่ยได้เข้าสู่สภาวะปกติแล้วเนี่ยที่ไม่มีน้ำเพิ่มเติมนะครับ 10 อำเภอคงเหลือ 7 อำเภอนะครับและอำเภอที่สถานการณ์ยังน้ำท่วมขังอยู่ก็คือมากที่สุดก็คืออำเภอพุนพินนะครับแล้วก็อำเภอเคียนซาอำเภอบ้านนาเดิมนะครับแต่ว่าพุนพินนี่จะเยอะมากเนื่องจากว่าเป็นพื้นที่ซึ่ง ลาบลุ่มนะฮะแล้วก็น้ำมวลน้ำเนี่ยได้แผ่กระจายนะครับต้อง เป็นจุดรับน้ำสุดท้ายก่อนที่จะออกไปสู่แม่น้ำตาปีก่อนที่จะออกไปสู่ทะเลนะครับที่อ่าวไทยดังนั้นเนี่ยพี่น้องประชาชน ใน2ริมฝั่งแม่น้ำตาปีนะครับและก็จุดที่ใกล้เคียงกับแม่น้ำเนี่ยจะได้รับผลกระทบจากอุทกภัยในครั้งนี้นะครับประกอบกับในนี้ในช่วงวันสองวันนี้เนี่ย น้ำทะเลยังคงหนุนสูงอยู่นะครับคาดว่าอีกสัก2วันข้างหน้าน้ำทะเลจะลดลงนะครับจะทำให้การระบายน้ำสามารถทำได้เร็วมากยิ่งขึ้นนะครับ กรมชลประทานได้สนับสนุนเครื่องผลักดันน้ำมา 46 เครื่องนะครับติดตั้งไว้ตามจุดต่างๆเร่งตั้งแต่ ที่พุนพินนะครับที่อำเภอเมืองนะครับเพื่อเร่งให้ออกระบายออกสู่ทะเลโดยเร็วที่สุดนะครับ ดังนั้นเนี่ยถ้าสถานการณ์ 1 ฝนไม่ตก 2 สถานการณ์ของน้ำทะเลเริ่มลดลงก็สามารถที่จะระบายน้ำออกสู่ทะเลได้มากขึ้นพี่น้องก็จะได้เข้าสู่สภาวะปกติโดยเร็วครับผม ต้องขอขอบพระคุณพี่น้องประชาชนนะครับกับช่อง 22 เนชั่นนะครับที่ได้กรุณาบริจาคสิ่งของนะครับเป็นจำนวนมากให้กับจังหวัดสุราษฎร์ธานีในการช่วยเหลือผู้ประสบอุทกภัยในครั้งนี้นะครับขออนุโมทนากุศลผลบุญส่งผลให้ทุกท่านได้มีแต่ความสุขความเจริญนะครับไทยต้องช่วยไทยครับถ้าไทยไม่ช่วยไทยแล้วใครจะมาช่วยไทยครับขอกราบขอบพระคุณอย่างสูงครับ
นี่แหละฮะท่านผู้ว่าก็ขอบคุณผ่านทางหน้าจอเนชั่นทีวีมาฮะไทยต้องช่วยไทยถ้าไทยไม่ช่วยไทยแล้วใครจะช่วยนี่ก็เป็นน้ำใจที่ส่งมอบนะฮะจากพื้นที่กรุงเทพมหานครรวมถึงทุกพื้นที่เลยส่งไปยังจังหวัดสุราษฎร์ธานีเนชั่นทีวีนะครับขอขอบคุณการไฟฟ้าส่วนภูมิภาคที่นำรถบรรทุก6ล้อครับขนส่งของบริจาคจากสถานีเนชั่นลงพื้นที่จังหวัดสุราษฎร์ธานี3คันนะฮะแล้วก็มีจากแฟนข่าวที่สนับสนุนเข้ามาอีก1คันนี่น่ารักมากๆเลยนะฮะ
มากๆเลย
ใช่ครับครั้งนี้เนชั่นทีวีขอขอบคุณมูลนิธิกุศลศรัทธาสุราษฎร์ธานีด้วยที่อำนวยความสะดวกนะครับทั้งสถานที่กำลังอาสากว่า200คนคือของที่เราเอาไปเนี่ยมันเยอะมากเห็นไหมฮะ 1,500 ชุดเพราะฉะนั้นก็ต้องอาศัยแรงจากพี่ๆนี่แหละฮะที่มาช่วยกันขนรวมถึงทหารจากกองพันทหารราบที่3กรมทหารราบที่25ค่ายวิภาวดีรังสิตจังหวัดสุราษฎร์ธานีด้วยนี่พี่ๆทหารก็นำกำลังพลมา20นายฮะมาช่วยขนมาช่วยแพ็คทุกอย่างเลยนะฮะจนทุกอย่างเนี่ยมันผ่านพ้นแล้วก็เสร็จสิ้นไปได้ด้วยดีเอาไปฟังเสียงหัวหน้าศูนย์กู้ภัยมูลนิธิกุศลศรัทธาสุราษฎร์ธานีครับ
ครับ
อุทกภัยครั้งนี้ในพื้นที่สุราษฎร์หน่อย
ครับก็ครั้งนี้ก็สุราษฎร์ธานีจากการประมวลแล้วค่อนข้างที่จะน้ำมาเยอะนะครับจากปริมาณน้ำแล้วในน้ำมาเยอะแต่ว่าการบริหารจัดการน้ำผมเชื่อว่าได้ดี แล้วก็การสนับสนุนและการช่วยเหลือของแต่ละพื้นที่โดยทางจังหวัดเนี่ยก็ถือว่าบริหารได้เก่งนะครับและหน่วยงานต่างๆบูรณาการได้สมบูรณ์นะครับผมว่าสุราษฎร์ธานีเป็นโมเดลที่น่าจะนำไปศึกษาได้อีกหลายเรื่องนะครับโดยเฉพาะในพื้นที่เขต 11 ของปภ.ซึ่งหนักทั้ง 4 จังหวัดเลยนะครับ ก็น่า จะถอดบทเรียนเรื่องนี้นะครับผมอยากให้ถอดบทเรียนเพื่อได้มาศึกษาและได้มีการแก้ไขและตอบโต้ภัยในครั้งต่อไป นะครับส่วนอาหารของอุปโภคบริโภคแน่นอนละครับมันเป็นธรรมดา เสื้อ10ตัวให้คน10คนไม่พออยู่แล้วนะครับมันก็เป็นเรื่องปกติแต่ว่าทางเนชั่นต้องขอบคุณทางเนชั่นทีวีนะครับแล้วก็ทางไฟฟ้า นะครับแล้วก็ ทางหน่วยงานต่างๆหลายหน่วยงานมากของเอกชนก็ดีนะครับที่ติดต่อผ่านผลเข้ามา วันนี้เนี่ยของเนชั่นทีวีเราก็ได้เอาอาสาสมัครกู้ภัยมาทำการแพ็คของส่วนหนึ่งก็คือสุราษฎร์ธานีส่วนหนึ่งนครนะครับเขาโฟกัสมาจะลงที่พุนพินเราก็แบ่งพื้นที่เพื่อเข้าพุนพินครับ เดี๋ยวเราก็จะออกเดินทางกันครับ
ก็ต้องขอขอบคุณทางด้านมูลนิธิกุศลศรัทธาสุราษฎร์ธานีด้วยนะครับที่ทั้งสถานที่ทั้งกำลังคนแล้วก็ รถที่จะเคลื่อนนำถุงยังชีพที่แฟนข่าวเนชั่นทีวีเนี่ย บริจาคมาแล้วเราก็เป็นสื่อกลางนำมามอบผ่านทางนี้แล้วเดี๋ยวเราจะลงพื้นที่ไปแจกด้วยกัน
ใช่ครับใช่ครับก็ต้องขอบคุณมากครับขอบคุณเนชั่นทีวีขอบคุณที่ดูแลคนสุราษฎร์ ไม่ว่าท่านจะมายังไงท่านจะต้องการอะไรท่านสื่อสารมาได้ครับมาถึงทางผมก็ได้นะครับทางมูลนิธิกุศลศรัทธาสุราษฎร์ธานีเราไม่มีเงื่อนไขครับอย่างเดียวก็คือเพียงแค่ท่านมาช่วยคนสุราษฎร์มาช่วยคนบ้านเราทุกอย่างต้องทำได้ครับนั่นคือแนวทางครับ
นี่แหละครับน้ำใจที่เนชั่นทีวีเนี่ยได้นำน้ำใจจากทุกท่านเลยนะฮะที่ส่งมอบผ่านทางเนชั่นทีวีไปทั้งเงิน และก็สิ่งของที่นำไปบริจาคส่งตรงถึงมือผู้ประสบภัยแล้วก็จะเก็บภาพความประทับใจนะฮะรวมทั้งคำขอบคุณจากคนในพื้นที่มาให้ดูแบบนี้นี่แหละ
ครับก็ต้องขอบพระคุณทุกท่านอีกครั้งหนึ่งนะครับขอบคุณครับ
ครับ